สวัสดีครับ FC ที่นี่วิถีชาวบ้านทุกท่านทุกคนครับพี่น้องครับ วันนี้เป็นบรรยากาศสดๆนะครับพี่น้องครับ กลางทุ่งนาครับพี่น้องครับ จะมาตามเล่าครับพ่อเดือนครับพี่น้องครับ ตามลาวข้ามโขงวันที่ 6 มกราคม 2568ครับพี่น้องครับ กับจอมปลวกเก่าแก่โบราณโบราณครับพี่น้องครับ ตามกันไปในกันครับพี่น้องครับตามมาครับพี่น้องครับ
เดินสูงเลย เรามาไก่ก็ได้ลง
สวัสดีครับพ่อเดือนครับ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีสวัสดี
ครับพ่อเดือนมีแนวทางจะได้มาฝาก FC นะครับวันนี้ครับ
ว่าสิมาเอาเหล็ก เล่ามืออื่นนี่นะว่าไปขามโค้งไปฟังเล่า
ครับ
ว่ามาขอโชคนำพญาจอมปลวกเพิ่น
โอ้พญาจอมปลวกเนาะ
ครับพญาจอมปลวก ก็บ่เคยมาขอดอกบ่มีครั้งแรกแหละนี่ก็ได้มาขอครั้งแรก
เป็นครั้งแรกเนาะครับเนาะ ครับพี่น้องครับ
ขอโชคขอใช้นำเพิ่นไป
ตามไปครับพี่น้องครับเราข้ามโค้ง
เล่ามืออื่นนี่เนาะ
วันที่ 6เนาะพ่อเดือนเนาะ
วันที่6มืออื่นแม่หลายที่6
ครับ เราก็ทำแค่เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ
ในทางเด้อเป็นไงก็
ครับพี่น้องครับที่ตามมันครับพี่น้องครับ
ถือก็จะว่ากันเนาะก็เพิ่งว่านี่แหละโยกันพญาจอมปลวกเพิ่นนี่แหละเพิ่นก็
อยู่นี่ครั้งแรกเนาะพ่อเดือน
ครั้งแรกนี่แหละนี่ก็จะได้ก็คงสิให้อยู่มั้ง2 ตัว 3 ตัวนี่
โอ้
สาธุสาธุ
เดี๋ยวเราเอาด้วยกันครับพี่น้องเนาะ
บ่เป็นหยังดอกคนให้อยู่ดอกบ่ว่าบ่เคยมาหามาหดมาถึงจักเทื่อ
ตอนทำพิธี ลมหายแล้วครับพี่น้องครับ
พญาจอมปลวก
สาธุสาธุ
เสียงข่าวเสียงโทรศัพท์
มีนางธรณีภูมิจะดีจะที่จะทางเด้อ
แบบเรื่องของ
ป่าจะเขาก็ดี ภูมิไห้ภูมินาก็ดีหรือว่าภูมิป่าภูมิดงก็ดีขอไม่จง ได้มารับ หูรับทราบเด้อลูกแต่ละล้านได้มาขอโชคขอใจนำได้มื้อนี้ก็อย่าทวงอย่าตื่นอย่าทักอย่าทวงได้อย่า ตกอกตกใจแต่ละล้านก็บ่ได้มาบังคับหยังดอกก็มาขอโชคขอชัยนำ เป็นอย่างบ่มีอยู่มีกินนั่นแหละก็ต้องได้ดันด้นมาเนาะเพื่อสิ หามีโชคมีชัยมืออื่นของลาวพัฒนาหรือว่าข้ามโขงไปฟังลาวเด้อปู่ย่าหรือว่าเจ้าที่เจ้าทาง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาอยู่บริเวณนี้ก็ดี มื้อนี้ลูกหลานก็ได้มาหอนมาถึงผู้ตายเองก็ได้ มีทั้งเขามีทั้งน้ำมีทั้ง หมากผู้บุรีมีทุกสิ่งทุกอย่างให้แม่นางธรณี ที่ปกปักรักษาอยู่ตรงนี้แหละขอจงมา รับหูรับทราบเด้อให้มาอยู่มากิน ลูกหลานได้มาหอนมาถึงมีทั้งเขามีทั้งน้ำมีทั้ง หมากผู้บุรี จังไดก็ ขอให้คุณแม่นางธรณีเจ้าที่เจ้าทางก็จง เปิดโชคเปิดลาภให้ลูกให้หลานเด้อมื้อนี้ สาธุสาธุสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปริตวานะมิตังปมัจจาปทันตาวิจิตาวิกาวริตังบนันตุ สติกาเมจรูเปกิลิสิการติเกจันตเลเขวิมานี ทิเประเทสขามิตเรวนาคาเรเคหะตุมุขิเสสุมาจยันตุติวัฏลสลาวิสุเมยะ สัพนาบนาคาติทันตาปันติตยังมโนลลตมังสาระโวเมสุนันตุ ธรรมสวนากโลยัมปทันตาธรรมสวนากโล ยัมปทันตาธรรมสวนากโลยัมปทันตาสาธุสาธุพุทธานิตังปฏิมานะอรหัง พุทโธนะโมพุทธายะทุติยัมปิพุทธานิตังปฏิมานะอรหังพุทโธนะโมพุทธายะ ตติยัมปิ พุทธานิตังปฏิมานะอรหังพุทโธนะโมพุทธายะ สาธุผู้ขามาขอเลย อย่าเลขยันเด้อเลขรางวัลที่หนึ่งของสปป.ลาวในวันที่6 มกราคมคือมื้ออื่น ขอให้ จงดลบันดาล ให้แน่แจ้งเป็นจริงเด้อภูมิเทวดาพระอินทร์ยาพรหมเจ้าที่เจ้าทางแม่นางธรณี ตลอดตรงภูมิให้ภูมิหน้าก็ดีภูมิบ้านภูมิเมือง ที่ปกปักรักษาอยู่บริเวณนี้ก็ดีก็ขอได้จงดลบันดาล ให้โชคให้ลาภแก่ลูกแก่หลานเด้อตลอดทั้งพญาจอมปลวก ที่คุ้มครองปกปักนั่นแหละคุ้มครองอยู่นี่ก็ดีบริเวณนี้ก็จง อย่าถ่วงอย่าตื่นเด้อมันนี่ลูกหลานก็มาขอโชคขอชัยนำดอกบ่ได้มาบังคับหยังบ่ได้มาขอหยังมากมาย
สะท้อนแสงได้พี่น้องเนาะ
ขอ3 โต บน2โตล่าง
รู้สึกว่าสะท้อนแสง
เป็นเลขของ สปป.ลาวหรือว่า รัฐบาลลาวนะเพิ่นก็จะได้ออกรางวัลมื้ออื่น ในวันที่6 มกราคม 2568 นี้เวลาก็ 2 ทุ่มครึ่ง ก็จะได้ออกรางวัลก็ขอ บารมี รับใช้ในเด้อมื้ออื่นสิให้ตัวใดก็ ขอให้คุณพ่อคุณแม่คุณบิดามารดาตลอดทั้งเจ้าที่เจ้าทางก็ดี เทวบุตรเทวดาพระยาอินทยาพรหม ขอจง นำไปเบิ่ง ดลบันดาลให้ลูกให้หลานได้รับโชครับชัย ในมื้ออื่นวันที่6 มกราคมนี้ ขอบารมีคุณบิดามารดาตลอดทั้งปู่ย่าตายาย หรือว่าเจ้าที่เจ้าทางแม่นางธรณีทำไมคงค่าก็ดีขอจง ได้ติดลงมารับเครื่อง ขันดอกไม้เนาะของผู้ข้าก็ได้ตกได้แต่งมาให้พร้อมคารวะ เพื่อมาขอโชคขอชัยนำ แล้วก็ขอบารมีผู้หูแก้วตาทิพย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงดลบันดาล ขอให้หูแจ้งเป็นจริงใน ธูปเสียงท้ายเล่มนี้เนาะพญาจอมปลวกก็ดี ที่มีชื่อมีเสียงขอให้จงดลบันดาลให้โชคลาภ เปิดโชคเปิดลาภเปิดทรัพย์ให้แก่ผู้ขาในเด้อในมื้อนี้ เพิ่น ขอเลขขอเบอร์ของสปป.ลาวประเทศเพื่อนบ้านข้ามฝั่งโขง เที่ยวฝั่งลาว ในวันที่6 มกราคมนี้ ขอจังใดก็ขอให้นำไปเบิ่งไปจับให้ลูกให้หลานได้รับโชครับชัยในเด้อคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์ ที่จะทาน เทวดาที่อยู่ทิศใต้ทิศเหนือก็ดีอยู่เบื้องบนก็ดีเบื้องล่างก็ดี นางธรณีเจ้าที่เจ้าทางก็ดีขอได้มา รับขันดอกไม้รับ ว่าลูกหลานได้ตกได้แต่งมาให้ ได้มากินมาอยากกินแล้วอิ่มหนำสำราญแล้วก็ให้ลูกหลานได้รับโชครับชัยเด้อเทวดาเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาก็ดี ได้ขอจงดลบันดาลสาธุให้หูจะในธูปเล่มนี้ละ เสียงท้ายนี่ละแก่ตัวใดแก่หูแจ้งเป็นจริง หลานได้มาขอพึ่งบารมี ผู้หูแก้วตาทิพย์นี่ละตัวใดตัวใดก็จะได้ หูเห็นในธูปเสียงท้ายเล่มนี้เด้อ ปู่ย่าเอ้ย ปู่ย่าจอมปลวก ปกปักรักษาอยู่ตรงนี้ก็ดี ขอ ลูกหลานได้มาขอโชคขอชัยนำได้นี่ เปิดโชคเปิดลาภเปิดหูเปิดตาให้ลูกหลานได้รับโชครับชัยในมื้ออื่นวันที่6จะมาสุขยา มีทั้งน้ำหอมมีทั้ง ทุกสิ่งทุกอย่างมาให้มื้อนี้ ขอให้แจ้งเป็นจริงเด้อ ขอสามตัวตรงสามตัวบนสองตัวล่างสาธุสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธานิมิตังปฏิมานะอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะทุติยัมปิพุทธานิมิตังปฏิมานะอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะ ตติยัมปิพุทธานิมิตังปฏิมานะอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะสาธุสาธุพุทธามาเปิดยาเดือน ขอเลขรางวัลที่หนึ่งในจักขุทวารมโนทวาร ในกายทวารขอจงเป็นบันดาลมีจะหาจริงในสุขเสียงไทยเล่มนี้เด้อปู่ย่าตายายเจ้าที่เจ้าทางก็ดี ขอให้แม่นางธรณีจงดลบันดาล จงนำไปเบิ่งไปเลี้ยงลูกหลานได้รับโชครับชัยในมื้ออื่นที่6ตัวใดก็ขอให้แจ้งเป็นจริงนี่แหละ
ใส่ข้างหน้านะท่าน
สุขเสียงไทยเล่มนี้ละเนาะ
บ้าว
ย้ำมาข้างหน้า
เจ้าหน้าวันนี้ทุบเลยไปถ่ายรูปนี้
มันจะแน่นเห็นเนาะ
เมียนครับ
แม่นแม่นแม่น นั่นไอ้ไกลเลยเหรอ
ครับพี่น้องครับ พ่อเดือนก็ทำพิธีเสร็จ นะครับพี่น้องครับจุดธูปเสียงทายธูปมงคล
รอเอานี่ก่อน
นะครับพี่น้องรอลุ้นไปด้วยกันครับพี่น้องครับ
ตอนนี้ประเด็นก่อนไปจุดถูก เป็นเลขธูป มงคลของ
น้ำหลานเด้อ ขอคุณแม่เอ้ยปู่ย่าตายาย
พ่อเดือน
พ่อเดือน
เจ้ากรรมนายเวรก็ดี
จะขอจอมปลวก
บอกมา
นะครับพี่น้องครับเป็นครั้งแรก
สิเปลี่ยนตำแหน่ง
ให้
นะครับพี่น้องครับ
เปลี่ยนหมองไปเรื่อยๆนะพี่น้อง
ส่วนบุญกุศลขอหลานได้มาหอดมาถึงได้น้ำมาอยู่กิน
พี่น้องก็มาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
อยู่กินน้ำสำราญกินแล้วก็
กดกระดิ่งกด
มีพลังมีกำลัง
ติดตาม ช่องที่นี่วิถีชาวบ้านไปนำเด้อครับพี่น้องครับ
หลานได้รับโชครับชัยหรือมาอื่นนี่ยังไงก็ขอ ให้โตไป
อ้าวคอยลองลุ้นไปด้วยกันครับพี่น้องครับ
คือว่าธูปไหม้ไว้แห้งครับพี่น้อง ธูปไหม้ไว้มือนี้ แล้วก็เบิ่งเอาด้วยกันครับพี่น้อง พ่อเดือนพาข้ามโขงเด้อพี่น้องข้ามโขงไปบ่าวสิงคานเฮ็ดคลิปพ่อเดือนนี่สิขึ้นสิลงแต้มหนึ่งตลอด ครับพี่น้องเนาะ สิ ผาดไปแต้มหนึ่ง บางเทื่อขึ้นแต้มหนึ่งบางเทื่อก็ลงแต้มหนึ่งครับพี่น้องเนาะ เลขเด็ดพ่อเดือน
ตัวใดก็
ธูปเสี่ยงทายหรือธูปมงคล
เดี๋ยวมา
ศูนย์ครับพี่น้องครับ
เบิ่งเบิ่งนำกัน
ตัวแรกศูนย์นะพี่น้องเด้อ
พิจารณาซอยกันเบิ่ง มาเป็น
ก็ถือว่าธูปมื้อนี้ไหวเร็วไหม้เร็ว เป็นกว่าปกติครับพี่น้องครับ
ศูนย์ นะมันก็ค่อย
ยัง
ยังพิจารณาอยู่ว่าจะเอา
ยังบ่ทันโผล่อยู่ครับพี่น้องครับ
ไม่ทันโผล
ตัวใดมันจะออกตัวใด่
ครับพี่น้องครับลุ้นไปด้วยกันโผล่
เจ น
เริ่มครับ
หัวน่าจะโผล่มาแล้วพี่น้อง
หัว
ครับพี่น้องครับตำเล่าขามโค้งครับพี่น้องครับ
01ละ
01
01 ชัดเจน
01อีดีครับพี่น้องครับชัดเจนครับ 01
ศูนย์เลย01
01
ยันเป็น7อยู่ท้าย
นะ
17ก็แล้ว
หัวเกิดมันจะเป็น013
โอ้ก
ว่าแสดงว่าแม่นเลยละ
หกละ
ครับตามผมที่ผมขาดคะเนไว้นะครับพี่น้องครับ
016 016
016
แม่นบ่
เมียนอีดีครับ
นี่ละ6 กับ
เออมันได้ครึ่งนึงครับ
6กับเก้านี่
6กับ9 เนี่ยมัน
โอ้เก่าตัว
แมน
ปัญหามัน
เดียวกันเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ล่ะ
699
เนี่ยมัน
มัน
09
ปัญหา
ก็ง่ายไปเลย116611996
มัน
19
เนี่ยปัญหามัน
เออ 1991เออ
09แม่นบ่ 09 19
งามเลย
ปัญหามันตรงนี้แหละ
สำคัญเลย 6โอ้6อีดีเว้ย
6
มันจะมามันน่าจะมาตัวอื่น
เออโอ้
อย่าลืมเด้อกลับหัวเด้ออย่าลืมกลับหัวเด้อ
นะ
โอ้อย่าลืมกลับหัว
ตัวเก่าตัวหกนี่กลับแท้จะได้ก็
นี่ละนี่ละ
แห้งแล้ววะครับพี่น้อง
มีลุ่นพอมีลุ่นอยู่เด้อเว้ย
อาจารย์ว่างามแม่
งามงามดี
สองตัวเขียนให้
แต่อย่าลืมที่หกก็พอเด้ออย่า
FC เลย
016 019ไปเลยอย่างที่นะ
ลืมเด้อ
เออใช่
01 019
เพราะว่ามันกลับมันกลับหัวลงอยู่แล้วเพราะมัน
อืม เออ
อืม โอ้ยงามแห้งนะ
019
งามเลยนะ
แล้วก็ 16 19 91 96จังซี่นะ
อืม
นะ สองโต กลับให้เลยเนาะ
แม่นครับ
ครับ
จังไดก็สิซื้อจังซี่อยู่แล้วล่ะ
อืม กลับให้เพิ่นเลยก็ได้ เดี๋ยวเพิ่นว่า
นะ
บ่ได้กลับให้เพิ่น
อืม
91
เออ
แล้วก็19นำ ทำนี้เนาะเรือนนั่นก็กลับจับเอาเองเนาะจับ
ทำไมละ
อืม
คู่เอาเอง
นี่ละ
ก็คิดว่าอยู่ประมาณนี้ละเลข
โอเค
แต่อย่าลืมแต่6 ก็พอ
แต่ว่าศูนย์ ตามเลขเด็ดพ่อเดือนคือเก่า
ครับผม
เลขเด็ดพญาจอมปลวก
ตำเราข้ามโค้งครับพี่น้องครับมื้ออื่น 2 ทุ่มครึ่งครับพี่น้องครับ6 มกราคม2568ครับพี่น้องครับ พ่อเดือนจุดธูปเสี่ยงทายธูปมงคลได้016แล้วก็ประกาศไว้019ครับพี่น้องครับ1991 6116นะครับพี่น้องครับ ฝาก
001กับพ่อเดือนบ่ได้เขียนให้เนาะ
ให้เดี๋ยวให้ FC เขียนเอาเองเนาะ
บ่ได้เขียน 01 เนาะ
FC ตัดเอาเด้อ
ให้ FC ตัดเอาเองเด้อผมก็
ตัดเอาเองเด้อ 01ครับพี่น้อง
มันจะตัดให้มันก็สิหลายอีกหลายหางก็เลย
เพื่อ
คันมันบ่ออก6มันก็ออกเก้าเลยจังซี่นะ
โอ้ครับพี่น้อง
คันเก้ามามันก็ต้องออก6จังซี่นะมัน
แสดงว่าพ่อเดือนจะจำได้เนาะ
นั่นแหละจนจำแม่นแฮงว่า6กับ9
แม่น
โอ้6 กับ9
นี่
พ่อเดือนทันมาทางนี้นะครับ
นั่นแหละจังว่า จะได้กับ FC อย่าถิ่มไว้6กับ9ตัวเดียวกันก็พอ
เอาให้พ่อเดือน อวยพรหรือให้ FC เอาหยังก็
เนาะ
FC นะครับผม
ครับครับเอาขอสวัสดีบ่าวเชียงคาน ช่องวิถีชาวบ้านพร้อมทั้ง คุณคมเพิ่มท่องนั่นแหละที่เพิ่นได้มามื้อนี้ต้อง 2-3 ช่องเนาะมาติดตามแนวทางนี่แหละให้ FC ไปข้าม โค้งไปฟังลาวมื้ออื่น ในวันที่6ก็ขอให้ FC เนาะปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีใหม่ FC ผู้ที่ติดตามช่องบ้านสังขารวิถีชาวบ้านพร้อมทั้งคมเพิ่มทองนี่ ให้เพิ่นได้ รับโชครับชัยเด้อในมื้ออื่นนี่ขอให้เพิ่น จงมีแต่ความสุขในปีใหม่นี่ให้ได้รับ โชครับชัยในมื้ออื่นวันที่6นี่
ขอให้เขาซับตัวตรงๆนี้เนาะพ่อเดือนเนาะ
ขอให้ 3ตัวตรงๆปังๆเฮงๆในเด้อปู่เอ้ยจังไดก็
ครับ
ให้ FC เพิ่นได้อยู่ได้กินแน่ได้ใส่ได้สวยแน่
ปัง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 
ลูกตาหล่อล้านเพิ่นก็เสียมาหลายแล้วเสียเงินเสียทองมาหลายแล้วก็ขอใน
ปังแน่นอนปังแน่นอนงวดนี้
จักงวด2งวด
ครับ
พอได้ทุนคืนพอได้ซื้ออยู่ซื้อกินให้ลูกเต้าหล่อล้านไปโรงเรียนเนาะ
ครับ
บ่ได้หมดหนี้หมดสินแน่ถ้าเป็นไปได้ก็ขอ บารมียาจอมปลวกหรือว่า แม่นางธรณีเจ้าที่เจ้าทางคนอยู่ตรงนี้แหละจงนำไปดลบันดาล
ครับ
ไว้ไปคุ้มครองปกปักรักษาให้ FC ทุกท่านทุกคนเพิ่น ได้รับโชครับชัยจงมีแต่ สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ครับ
มีแต่ความสุขความเจริญก็ขอให้ เพิ่น ร่ำๆรวยๆเงินทองไหลมาเทมาเนาะก็ขอให้จงมีความสุขความเจริญเฮงๆปังๆมื้ออื่นเนาะ
ครับ
ขอให้ FC ทุกคนก็จงประสบแต่สิ่งดีๆโชคดีโชคดีเด้อทุกคนเด้อ
ครับ ครับ
เอ้ย
ที่นี่วิถีชาวบ้านแล้วก็ สองช่องว่าสำคัญแล้วก็
ผมเพิ่ม
คมเพิ่มทองก็
เพิ่มทอง
เฮากับพ่อเดือนเนาะเฮาก็บ่ฮู้ดอกว่าเลขสิออกตัวใด
บ่ฮู้
แต่เราก็เฮ็ดเป็นแนวทาง
เฮ็ดเป็นแนวทาง
นะครับพี่น้องครับถ้าพี่น้อง
เพื่อนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะ
พี่น้องตักก็ตามถ้าพี่น้องบ่มักพี่น้องก็ผ่านไปเนาะ
ครับก็ถือ
อย่าว่ากันต่อ
อย่าว่ากันมันก็บ่มีไผฮู้
บ่แม่นครับผมเฮาเฮ็ดเคยเป็นแนวทาง
ครับ
นะครับเพื่อเสี่ยงโชควันที่1โอ้วันที่6
ที่6มื้ออื่น
มกราคม2567เนาะ
ครับ
ครับโค้งเด้อพี่น้อง
ขอขอบคุณ
ลาวพัฒนา
พ่อเดือนหลายๆครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีสวัสดีโอ้โยกโชคมันมันทุกคนเด้อ